ก็ลองจับดู
แม่
อ๋อเขาจะเร่งในประโยคที่จะแสดงความแก่น
แม่จะกินน้ำอ่ะ กินน้ำอย่างเดียว
ประโยคไหนจะแสดงความแก่นจะแบบจะรีบแบบชัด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 อย่างเงี้ย ความเข้าใจของน้องเข้าใจว่าเอ่อถ้าพูดห้วนๆสั้นๆ
ก้มก้มแฟร์ก้ม
มันจะเป็นการแสดงความปวดแก่นอ่าแต่ว่าไหนที่ไม่ใช่เนี่ยเขาจะร้องไปได้ตามตรงตามจังหวะก็โดยรวมนะ
เผ็ด แต่โคตรจังเลยว่ะ
ผมว่าดีโดยเฉพาะคุณพ่อ
กินเลยกินเลย
คุณพ่อนี่ดีเลยนะ ดีเลย น้องก็ดีมีจุดตรงนั้นนิดเดียวที่ว่าอ่าร้องแล้ว ถ้าเราไม่ได้จับจังหวะการร้องของเราจะไม่เสถียรนอกนั้น ไม่มีอะไรผิดครับดีนะ
โอ้โห เก่งมากแฟร์เก่งมากก้มเลยลูกก้มก้ม
พี่เกรซล่ะครับ
เออแบบนั้นแหละ
สิ่งที่เห็นความแตกต่างนะคะ จากเพลงช้าก็คือความน่ารักสดใส แล้วก็ลูกเล่นที่มาเต็มมาก พี่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าน้องเพลงจะทำได้ขนาดนี้เอาจริงๆนะ คือตัวคุณพ่อเนี่ยมันไม่แปลกใจเพราะเราเห็นเขาหยอดมุกคือมีจังหวะในการเล่นอะไรที่มันเป็นขำๆ comedy แต่ว่าตัวของน้องเพลงเอง ก็แสดงว่าเป็นคนแบบนี้อยู่ใช้ได้พอสมควรเลยทีเดียว
เอ้ย
พี่ดูแล้วก็รู้สึกว่าเออ มันก็เป็นเป็นความน่ารักและความสดใสอีกแบบหนึ่งอะค่ะในในตัวของน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
แม่ มองเห็นหนูไหม
ซึ่งแสดงออกมาผ่านเพลงก็ ก็ทำให้พี่รู้สึกว่าสดใสตามไปด้วย แล้วก็ลุ้นมากเลยว่าจะเต้นอีกจังหวะไหน แต่ก็อย่างที่พี่บูบอกนำไงนักร้องนำนำเพลงไปนิดนึงนำดนตรีไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบด้วยความมันไงคะด้วยความที่แบบเปลี่ยนทำให้เห็นการ.